เจตบวสวดพระเทศการตะคถาอติตังนานวาคะเมอยานปติกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงลาไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตมไปะหินันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานุพรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ขอนแค่ในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกปรลงเถิดอาจเชวะกิจจะมาตับปัง โอชัญญาสตรมรนางสุเวพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุง่งนาฮิโนสังคารันเตนะมหาเซเนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพียรกับมาจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอ,อโอหรัตตะมตันทิตังตั้งเวพเทกะรัตโตติสันโตอาชิกเ,เตมุนีติ พระมูนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล 8บวสวดพินหาปเจเวิคณาปะทาชระ,ะรธรรมามหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรรมาหิพญาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมาหิมรณะอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาพาววินาพาววเราจะละเว้นเป็นต่าง คือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของหลักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะกรรมหิกรรมทยาธากรรมโยนี้กรมพันธุกรรมปฏิสราณาเรามีกรรเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกริษามีกลยานังวาปาปังวาตัสสะทายาทาภิวิสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังตัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกัปัตาชนิดทุกขาพยาปตาชนิดพยาโสกปัตาชนิดโสกหุนตุสเพปีปานิโนเอตาวตาสอันเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทานสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานักทัตันตุสัธยะสีลังละขันตุสัพทาาวนาพิรตาหวนตุ ขัฉันตุเทวะตากตาสเพพุทธ,ธาพรัปต,ตาปัจเจกานันเจียงพลังอรหันตานันจัดเตเชนารักขังพันธามิสภาโส20บ,บทสดทวดเทวตาปฏิาาทานคาถาพันธมยังปฏิทานะคาถาโยนพนามเส ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูกเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะควันตุโปูชิตาโสดทิงกรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจามชานาวกาจพิคโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาข้ามาจะเทศานิขามาจะอะิสราสัปปานภูตาสุขิตาควันตุเตชาลาพุชาเยปิจะอันทสามภวาสังเสริชาตาอัฐบูปาปาติกา นิยานิกางธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกรนตุสังขยนันถาตุจิรังสตังธรมธรมโมธรรมทราจปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัทธายะจะาหิตายะาจะอัมเหระคตุสรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนพุทธิงสัป,ปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเต สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเสปุญญสิธานิกะตะสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพะคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไม่ห่างมาตาปิตาทโยทิฐาเมจะ ปยะทิถาวาอันเยมาชะตะเวริโนสัตตาติทันโตโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปะเจกจะจตุโวการาสังสารันตาพะวะ,พะเวตา ยาตังเยปฏิธานามมอนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยะทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสถาหนตุอเวราสุขะชีวิโนเขมะปะทันจะปะะปนตุเตสาสาชิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสารเกิดในกําเนิดสี มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระลัตนณะไรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลเจ้าทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าจงเงินทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวาดาทั้งหลายปวดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปวดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ ภัยลีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรบัดวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ส,สิสงสร้างขึ้นทั้งนี้ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคาม,มงคลในพระกระถัตา่ตางๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิน